เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บไฟนะ
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับถอยนิดนึงครับขอบคุณครับ
ลาดูแล้วคุณคุณกันนะครับ
ครับ
สักครู่นะครับขอสักครู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอวิดีโอด้วยครับวิดีโอด้วย โอเคนะโอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
ข้างหน้ารถคุณหน่อยนะครับ ก้มหน่อยครับก้มหน่อยครับขอบคุณครับหนึ่งสองสามครับ
ขอวิดีโอก่อนนะครับขอวิดีโอก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอวิดีโอหน่อยครับขอชี้ไงชี้บอก
มันติด
ขอบคุณครับ
ใช่
ครับ
นะเป็นนี้นะ
ให้พี่ด่วนพูดถึงการเดินทางกลับมาในครั้งนี้หน่อยครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ
ก็สำหรับ วี เอ็น แอล นะครับสำหรับปีนี้ผลงานของเราก็นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ถึงดีมาก เพราะว่าเราไม่คาดหวังที่เราจะเข้าไปถึง แปด ทีมนะครับ แต่สิ่งที่เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เนี่ยผมว่ามีประโยชน์กับเขามากนะครับ เพราะว่าในเรื่องของเกมต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ ในเรื่องของการเล่นเนี่ย เราได้เจอระดับที่เป็นของแข็งจริงๆ ระดับโลกนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ การเล่นก็ต้องมีข้อผิดพลาดนะครับ เราก็จะนำข้อผิดพลาดนั้นมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพราะว่า ดูทั้งหมดแล้วทุกทีมพัฒนาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เพื่อจะสู้เขาในรายการชิงแชมป์โลกครับ
สิ่งที่ต้องปรับปรุงเป็นพิเศษมีคิดไว้ไหมครับว่าคิดว่าเป็นอะไรครับ
ก็เยอะครับ เยอะครับ เพราะว่าในเรื่องรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ คงอธิบายก็คงยาวยาวนานนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ รูปแบบวิธีการ และก็เรื่องของสถิตินะครับ ชัดเจนมากว่าบางส่วนเราสู้ไม่ได้จริงๆนะครับ บางส่วนนี่เรายังพอไปได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มความแข็งแกร่งในระดับของ ทักษะให้ดีขึ้น แล้วก็เรื่องกลยุทธ์ที่จะเล่นกับคนที่มีศักยภาพที่สูงมากกว่านี้ครับ
โค้ชครับเอ่อแล้วเอ่อโปรแกรมที่กว่าจะไปชิงแชมป์โลกอย่างพวก เอ วี ซี หรือว่าอาเซียนกรังด์ปรีซ์อย่างนี้เราวางแผนไว้ยังครับอาจารย์
ก็จริงๆนะครับในส่วนรายการต่างๆนะครับ ก็ก็ต้องบอกว่ามันคือ จริงๆแล้วทีมเราเราวางเป้าหมายชัดเจนว่าเราต้องชิงแชมป์โลกจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วชิงแชมป์โลกเนี่ยเป็นมาตรฐานที่เราพยายามที่จะไต่ไป เราพยายามมองที่มาตรฐานจุดสำคัญเป็นหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเราไขว้เขวเนี่ยสิ่งที่เราตามมาก็คือเรื่องของ ศักยภาพในการไปเล่นชิงแชมป์โลกเนี่ยจะไม่ถึงนะครับ ผมยังเน้นเรื่องของชิงแชมป์โลกเป็นหลักครับ แล้วก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ นักกีฬานะครับในในรายการนี้นักกีฬาทุกคนไม่ว่าอยู่เมืองไทยนะครับ หรือไปแข่งขันนะครับ ขอบคุณสตาฟโค้ชนะครับ ทั้งเมืองไทยและไปแข่งขันนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอง ภาคเอกชนเองนะครับ ที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ เพราะว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังหลายๆท่านนะครับ ที่ทำให้ทีมนี้ ประสบความสำเร็จในตอนนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ ฝากสนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่และดีที่สุดครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
กี่ชั่วโมงโค้ชเดินทาง
ก็ก็ได้พูดไว้ทุกสนามนะคะ ทุกครั้งที่สัมภาษณ์ก็คือว่าพวกเราภูมิใจนะคะ แล้วก็ไปด้วยความที่ที่ออกไปแข่งขันในปีนี้ก็คือไปด้วยความที่ไม่ได้ไม่ได้คาดหวัง เราพูดว่าเราไม่ได้คาดหวังแล้วเราบอกว่าเราได้กำไร แต่พอเราไปถึงสนามสุดท้าย final เราขอพูดว่าเราสาเอ่อเรามีศักยภาพแล้วเราก็สามารถสู้ได้ทุกทีม ในในในโลกเลยค่ะ เพราะว่าด้วยด้วยศักยภาพที่โชว์ออกไปแล้ว แล้วก็ในศึก วี เอ็น แอล เนี่ยก็ค่อนข้างทำให้เห็น เลยว่าทีมทีมชาติไทยเนี่ยค่ะก็มีความพัฒนาแล้วก็ศักยภาพเนี่ยก็สามารถสู้ได้เกือบทุกทีมเลยค่ะ
กระแสซอฟต์พาวเวอร์ครับที่คนเขามองว่าโอ้โหเราเล่นแบบสนุกมีรอยยิ้ม
<laughs> ก็เนี่ยค่ะก็เป็นก็เป็น
ผู้มองว่าไง
signature นะคะก็เป็นวัฒนธรรมที่ที่เราใส่ลงไปในกีฬา แล้วเราก็จะบอกว่าพอพอเราใส่ตรงนี้ลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะพูดเสมอว่าเราเป็นการเสริมความสุขให้ คนไทยถึงบ้านเลยอย่างนี้ค่ะก็รู้สึกดีค่ะแล้วแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในประเทศไทยเกิดขึ้นด้วยกระแสที่แรงแรงมากๆจริง
สองเดือนต่อจากนี้ครับไปชิงแชมป์โลกทีมเราจะเตรียมยังไงบ้างครับ
ก็มีการเตรียมแล้วก็แก้ไขในจุดบกพร่องต่างๆซึ่งเราไป วี เอ็น แอล เนี่ยเราเห็นเราก็เห็นข้อตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ในการที่เราจะไปต่อแล้วเราจะทำทีมของเราให้แข็งแกร่งได้เนี่ยเราจะต้องเริ่มมาแก้ไขแล้วก็เริ่มที่จุดเริ่มต้นใหม่อีกรอบนึงไม่ว่ามันจะเป็นระยะเวลาอีกสองเดือนชมว่ามันเร็วนะไม่ไม่นานนะคะยังไงก็คิดว่าทีมเราจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ
เรื่องทัดดาวหน่อยครับเจนทัดดาวเป็นไงบ้าง
<laughs> เซอร์ไพรส์มากจริงๆค่ะก็ไม่ได้คิดว่าน้องจะมาเพราะว่าด้วยอาการของน้องแล้วเนี่ยเราคิดว่าคุณหมอยังยังอาจจะยังไม่ให้น้องเอ่อเคลื่อนที่หรือว่าออกมาข้างนอกอะไรยังไงค่ะเพราะว่า หนูก็เป็นห่วงน้องอยู่มากๆเลยเพราะว่าก็กลัวเช่นกันไม่ได้กลัวว่าจะทันไม่ทันชิงแชมป์โลกยังไงแต่ว่ามันส่งผลกับน้องในวันข้างหน้าจริงๆระยะยาวจริงๆเนี่ยค่ะสำหรับน้องมาวันนี้ก็รู้สึกชื่นใจค่ะ
ผู้ครับถ้าให้เลือกแมตช์ประทับใจสักแมตช์หนึ่ง
อุ๊ยมันเลือกยากมากเลยที่วีเอ็นแอล
เลือกกลางไว้
อ่ะอันนี้พูดจริงๆนะคะมันเลือกยากมากเลยเพราะว่าในแต่ละสัปดาห์แล้วก็ในแต่ละคู่ที่ลงแข่งไปน่ะ คือถามว่าจำจำเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ไหมเนี่ยบางทียังรู้สึกว่าตัวเองอ่ะจะต้องกลับไปดูวิดีโอที่แบบบางทีตัดตัดเลี้ยวมาอะไรอย่างเงี้ยมาคือมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ย้อนไปดูก็มีรอยยิ้มเหมือนคอมเมนต์ที่เมนต์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เลือกก็เลือกยากเหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างอัปเดตหน่อย
สวัสดีค่ะ <chuckles>
อัปเดตหน่อยแนน
อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
โอ้โหออกเซอร์ไพรส์มากวันนี้
อ๋อ เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ขยับขยับหน้าอีกนิดนึงโอเค
เซอร์ไพรส์มากเลยแนน
<chuckles>
อ่ะอัปเดตเลยครับแหม
ค่ะ ก็วันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์ อ่า เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ดีใจค่ะที่ได้มาต้อนรับที่สนามบินนะคะ ก็อย่างน้อยก็มาให้กำลังใจ เพื่อนๆในทีมค่ะ ส่วนตัวเองตอนนี้อาการก็ ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ ก็ สามารถแบบใช้ชีวิตปกติได้ แบบก้มเงยอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วค่ะ ก็ คิดว่าน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอทางอ่ะคุณหมอ คุณหมอแจ้งอีกทีว่าจะเป็นวันไหนค่ะ
แต่มองว่าชิงแชมป์โลกทันแน่นอนไหมครับ
คิดว่า
แนน
<chuckles> น่าจะทันค่ะ เพราะว่ามันก็มีระยะเวลาอีกประมาณเกือบสองเดือนกว่าๆ คิดว่าตอนนั้นก็น่าจะ อ่า ตรงกระดูกที่มีปัญหาก็น่าจะสมานกันเรียบร้อยค่ะ
แนนมองเอ่อ
อืม
ผู้เล่นชุดนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ <chuckles> ดี ถือว่าดีทุกคนเลยนะคะ แบบสามารถทดแทนกันได้ทุกๆคนเลย แล้วก็ อ่า ถึงจะเป็นเจนใหม่ แต่หนูเชื่อว่าทุกคนอ่ะ อ่า ก็เล่นด้วยกันมานาน ก็สามารถที่จะพัฒนาขึ้นไปได้อีกค่ะ เชื่อว่าทีม ทีมของเราน่าจะดียิ่งๆขึ้นไปอีกค่ะ
โอเคหายไวๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดแล้ว
ให้เลยสี่นิ้ว
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ทัน อยู่คนเดียว
ไปต่อแล้วก็ค่อยแล้วมี
ค่ะ ก็บางส่วนที่ที่ที่ผู้พี่รู้เลยค่ะมี เอ วี ซี ครับอาเซียนอะไร
แต่แต่เรื่องทีมชุดเล็กชุดใหญ่อะไรว่ากันอีก
ก็ใช่ค่ะเดี๋ยวว่ากันอีกทีส่วนคนเก็บตัวก็เหมือนเดิมค่ะเยอะเหมือนเดิม
อืม
ก็แล้วแต่ว่าโค้ชเขาจะชูดใครไป ค่ะใช่ค่ะว่าพี่
สิบเก้าคู่ไปถึงสามสิบ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าพิเศษเลยเนี่ย เอ้าซื้อมา
อ้าว <laughs> นี่คนนี้ได้ขึ้นไอ้ป้ายคัทเอาท์ด้วย
อ่าค่ะ
<laughs>
คนหนึ่งค่ะอีกคนหนึ่ง
นิดนึงเหรอ
อีกคนหนึ่งเบอร์สิบแปดค่ะ
เหรอโอเคครับดูแลสุขภาพด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะบ๊ายบาย